สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม มื้อนี้ก็สิมีแนวทาง เลขบ่น่าลงทุนมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ เลขไม่น่าลงทุนครับผม บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียว ดับบนอย่างเดียวพี่น้องอยู่ตลอดปีครับผม งวดเมื่อกี้เกาอยู่ครับผมทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ดับบนกับดับ ไปกลับนะพี่น้องไปกลับ บนคือบนล่างคือล่างครับผม ไปกลับครับผม20ชุดเนาะพี่น้อง ดับตัวตรงๆ ตัวตรงๆไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าสูตรนี้ ดับอยู่ตลอดปีครับผมปีหนึ่งมันสิหลุดประมาณ 2-3 ครั้งเต็มที่ครับผม ถึงจะหลุดแค่3ครั้งเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม จะให้เบิ่งพี่น้องเนี่ยครับผมเนี่ย อันนี้เลขดับบนนะพี่น้องเด้อบนอย่างเดียวครับผม บนอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง เมื่อกี้อัดคลิปไปแล้ว เครื่องมันตัดครับผม เลยจะอัดใหม่พี่น้อง เดี๋ยวให้ดูครับผม แล้วก็จะมีเลข5ตัว มา2ตัว คืองวดเมื่อกี้พี่น้องเลข5ตัวมา2ตัวนี่ครับผมเนี่ย งวดเมื่อกี้ก็เข้า46ตรงๆครับผม งวดก่อนก็เข้า89ตรงๆมีงวด ออก36นะครับผมได้แต่6อย่างเดียวครับผมเนี่ย นี่พี่น้อง งวดก่อนนะครับผมเนี่ย งวด1 สิงหา เลข5ตัวนะครับผมเลข5ตัวมา2ตัว ก็มา46ตรงๆนะครับผม46ตรงๆพี่น้อง งวดนี้มาเบิ่งต่อครับผมอันนี้ดับงวดที่แล้วครับผมบนล่างเอาอยู่ครับผม ดับบนเอาอยู่20หางไปกลับเด้อพี่น้องนี่ไปกลับ ข้างล่างก็ไปกลับ20ชุดเหมือนกันครับผม ดับตรงไปกลับ20ชุดอันนี้ก็20ชุดครับผม งวดนี้ก็มาเบิ่งพี่น้อง มาดูต่อครับผม ผมเขียนไว้แล้วครับผมเมื่อกี้ครับ อันนี้ดับล่างเอาอยู่ครับผมงวดเมื่อกี้ครับผมเนี่ย ตัวนี้ดับล่าง ก็เอาอยู่ เด่นล่าง เข้าตรงๆ46ครับผมเนี่ย ตรงๆเลยครับผม46ไม่ต้องกลับ งวดนี้มาตามต่อเด้อพี่น้องอันนี้ดับบนครับผม ดับให้บนอย่างเดียว ว่าจะได้ตัวไหนนะครับผม ส่วนล่างนี่ดับไปแล้วครับให้ไปแล้วครับผมลงให้ไปแล้ว ให้พี่น้องไปย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อดับล่าง ให้ไปแล้วครับผม อันนี้ก็จะมีดับบนอย่างเดียวครับผมไปกับ วงเล็บไปกับเด้อพี่น้องของงวดวันที่16นี่ครับผม ไปกับ ครับเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกัน เลข5ตัว เลข5ตัว มา2ตัว นี่พี่น้องเลขดับนี่ครับผม อันนี้ดับบนอย่างเดียวนี่ครับผมดับบนอย่างเดียวก็จะมี4 5 5 4 6 5 5 6 7 6 6 7 8 7 7 8 9 8 8 9 0 9 9 0 1 0 0 1 2 1 1 2 3 2 2 3 4 7 7 4ไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ก็มาดู <coughs> เลข5ตัวพี่น้อง5ตัว มา2ตัวคืองวดเมื่อกี้ครับผม เลข5ตัว มา2ตัว บางที่มาถึง3ตัวแล้วครับผม บางทีก็มาถึง3ตัว บางทีก็มา2ตัวส่วนมากสิมา2ตัวบางทีก็มาตัวหนึ่งนะพี่น้องนะ แต่ส่วนมากสิมา2ตัวครับผม บางทีไม่มาคู่ครับผมแต่มา หลัก มาหลักนะครับผม เลข 5 ตัวมา 2 ตัว นี่ครับผม เดี๋ยวจะเขียนให้พี่น้อง รอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องนะ ใจเย็นๆครับผม ให้มันได้ 8 นาทีพี่น้อง ก็ฟังคุยไปก่อนนะครับผมเนี่ย แคปหน้าจอไว้ก่อนครับผม อันนี้เลขไม่น่าลงทุนครับผมเนี่ย บนอย่างเดียวครับผม เลขบ่น่าลงทุนไปกลับครับผมตัวเนี้ย ส่วนข้างล่างเนี่ยจะให้เลข 5 ตัวมา 2 ตัวครับผม คือ 4 6 กี่หันครับ ว่าจะได้ตัวไหน มาเบิ่งกันพี่น้อง มาดูกัน ให้จับคู่ได้เลยครับผม จับเอาในเลขตัวนี้ก็ได้ครับผม เอาปากกาแดงเด้อพี่น้องเด้อ ปากกาแดง มันจะได้เด่นชัดครับผม ปากกาแดงเขียนครับผม นี่พี่น้อง ตัวเด่น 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 ปากกาแดงเขียนครับผม เลข 5 ตัวมา 2 ตัวนะครับผม อ้าว ตัวเด่นยังเด่นอยู่ครับผม อันนี้ก็ยังเด่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ 4 เนี่ย จับเอาในนี่แหละพี่น้อง ห้าตัวเนี่ย ทั้งล่างทั้งบนครับผม มันจะมาอยู่สองตัว ห้าตัวมาสองตัวนี่ครับผม เนี่ยครับผม ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาแคปหน้าจอครับผม ถูกอกถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ให้เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม